สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายที่เขามารับชมทางช่องบิ๊กกี้ศรีนานวลค่ะ วันนี้เราแต่งหน้าสวยๆเนอะเออสวยอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้
น้าฟาดเสีย
สวยแบบกับไม่เอ็นซีนะคะ
เดี๋ยวคนได้มีกูประกาศดิ
เออเมย์จะคืองามแห้งแถมมือนี่อย่าเปิดใดหลายคนอยากไล่
แหน่ที่ได้เฮ็ดผมติ
<laughs> เมย์ในกล่องงามค่ะ
ไปค่อยๆเด้อบ่เห็นบ่เห็นเอามาเอามา
เราต้องแงนขึ้นสูงๆนะคะ เพราะว่าไฟมันมาจากด้านบนนะคะ
แม่เอ็นชอบแต่งหน้า
ดำ ดำๆแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะพี่น้องขอสิพาไปย่างรอวันนี้เราอยู่ที่ไหนไม่ต้องอยากรู้หรอกนะคะ สวัสดีพระเอกโบ๊ทนะคะ
สวัสดีครับปื๊ด
มื่อนี้ฉันงามเป็นพิเศษบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อหย่าง
คือเป็นผู้จังสี่บ่ได้นี่
เป็นผู้จังใด
เดี๋ยวก่อนจะเอาคลิปมาให้เขาเจ้าเบิ่ง
<laughs>
<laughs> ป้าคนตาแม่ครับผม
เห็นบอสวยขึ้นบัดหนึ่งเด
โอ้ยมองเห็นบ่แนมเห็นทางบ่ล่ะเนาะแม่เนาะเห็นอยู่แม่นบ่ครับโอ้สวัสดีพี่น้องทางช่องอัน
เห็นตัวนอนเดี๋ยวเอาขึ้นอีกก่อน บิกกี้สีนานวล
บิ๊กกี้ศรีนานวลเด้อนะครับวันนี้เฮาก็ได้มาคู่กันอีกแล้วเนาะนะครับผมกับอันไลฟ์สด
มาล่ำมาล่ำครูมันบ่มือนี่ฉันเป็นนางเอกเด้มือนี่
แม่นครับ นางเอกบ่นี่
เออเธอก็เป็นพระเอก
ห้วยนางเอกข่อยคือผู้งามเด้อพี่น้อง
ก็สวยแต่ใดนั่นล่ะ
คะแนนเต็มสิบให้เท่าใดนี่พี่น้องเอ้ย
ให้สิบสอง
<laughs> มันก็สิเกินไปหลายแต่บัดนี้
หวยสิมาให้สิบอะไรดิคะแนนเต็มสิบต้องให้หลายก็สิบไปอีกเพราะว่าเขาสวยมากๆ
<laughs> โอ้ หน้าหน้าหน้าข่อยเบิ่งซอฟต์ไปเลยเนาะ
ฮะ
หน้าข่อยดูซอฟต์ไปเลยไหม
อยากแต่งหลายๆก็เลยเป็นดูซอบไปเลยบ่รอเร็วรอเร็วอย่าไปแต่งหลายเขาเป็นพระเอกขนาด
<laughs> ครับผม แม่นบ่
เออให้แต่ตลกแต่งหลาย
โอ้ยอยากแต่งหน้าจั่งซี้เดะได้บ่พี่น้องข้อยแต่งหน้าจั่งซี้ได้บ่
เธอสิสวยคือฉันบ่
ห่วยสิบ่จั๊วยๆอยู่บ่
สวยซ้ำกันนี่แหละอืม
สวยบ่ <laughs> โอ๊ยเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อข้อยสิเป็นจั่งใดบ่ได้เด้อครับ
เอ อ เจอกันพี่น้องค่ะ
<chuckles> ครับ
เอาคือสวยแต่อยู่ในนี่เพิ่นก็มีไฟเนาะสูอยู่ในแหลกคือจังหยังนี่ห้องนี่
อยู่บนบ่มีไฟบ่เนาะ
เออ มีแต่ไฟอยู่เทิงๆนะคะ
เพื่อนเราบ่มีผักขม ขออนุญาตนะครับ มันดำไปเบิด
สิไม่เอ็นสีค่ะ สวัสดีพี่ฟ้าค่ะ
สวัสดีครับ
กระเป๋าเน
อันพี่น้อง ฝากติดตามคลิปนี้นำแหน่เด้อครับ เด้อของบิ๊กกี้ศรีนานวลครับผม แล้วก็ฝากติดตามพวกผมสุผู้สุคนนำเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยอุ้ยไอ้ฟ้าไอ้ไม่เอ็
โอ๊ยเมฆ
กะทิซีจะเปทางมาใส่ข่อย ว่าอยุคเป็นแสบๆวันนี้เราอยู่ที่เอ่ออยู่แถวนี้แหละค่ะ
เมฆบ่แม่นฟ้า
ตอนนี้เสียงกำลังลองกองนะคะ ยินนี่ที่สตูไลฟ์สดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บาบาคือบึมบับบึมบับไปตะมวนแถวบัดที่นี่ เบิ่งพี่น้อง มาย่ รอนะคะ โอ้ย ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ บึมบั่มบึมบั่ม ปานเมทั้งนอกกล่องบึมบั่มบึมบั่มอยู่เป็นตะเลิศนะคะ แม่เจ้าคือสวยแท้ คือสาวผิวสีไปเลยล่ะแม่ หนูก็คือสาวผิวสีคือกัน
อืม
สี สีหยัง
สีนวด
สีนวล
ซีน
สีหน้านวล
สีเปา
สีธัญญา
สีเปา
อาจารย์ให้แหน่ นี่เด้อจั่งซี้ล่ะ
แม่ก็เว้าแหน่
สวัสดีค่ะ
เออ คันเว้าเป็นหยังคือต้องสวัสดีโลด สวัสดีเจ็ดเที่ยเลยอะ
อ้าว
เว้านำใหม่แหน่ที่มันเลิศเลิศ
พี่น้อง
เออ
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยนะแม่
เออ เนาะ
ของเจ้าแหม เจ้าสิไปเอาของเขาเฮ็ดหยัง
อืม
เอาไป
แม่เป็นจั่งใดมางานมื้อนี้เมื่อยบ่
เมื่อย เมื่อยรถจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าเริ่มฟื้นแล้วล่ะ
แม่นบ่ค่ะ มื้อนี้ได้กึบไป
อุ๊ย อีนี่บ่ เอื้อยบ่แม่นคนกึบปานนั้น
บ่เชื่อจักเม็ด
ป้าไปแล้วหนู
บ่แม่นคนมักกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เห็นบ่แม่หน้า หน้าข้อยก็เป็นเล่นแบบผ่อง เจ้าก็เป็นสาวผิวสีแหม คือจั่งอแมนดาแม่นหยังไปจั่งซี้แหม
ผิวสีแทนเนาะ
งามบ่แม่นดา
งามค่ะ
งามอยู่นางงามเนาะ
แต่ว่าเจ้าอยากคือหมีแพนด้าไปจั่งซั้น <chuckles> นี่นะคะ สวยหวานนะคะ
โอ้โอ
แล้วก็อยู่กับพี่เมฆค่ะ
พี่เมฆกำลังแต่งผมอยู่
กำลังเฮ็ดผมอยู่คือ อั่น อิหยังนี่
เออเออเออเจ็บขา
เขาปรับ
พี่เมฆนะคะ พี่เมฆเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหมคะวันนี้
เมื่อยอยู่ เป็นคือจั่งทรงสิไข้นี่ล่ะ หรือจั่งใด
เอ้าสิมาไข้หยังยามนี้ เขาสิว่าเป็นโควิด
เอ้าแบบว่าเราอันนี้แหม เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
อิหยัง
มันนั่งรถแล้วบัดทีนี้อากาศมันร้อนแหน่ เราออกไปเย็นแหน่ บัดนี้มันเลยกลายเป็นแบบ
ขมสเปรย์ ขมสเปรย์ ไปเล่นนำพระเอก อั่น โบ๊ทอีกก่อน นะคะ ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ มาเบิ่งพระเอกโบ๊ทแต่งหน้า
อุ้ยแต่งหน้าบ่ได้แล้วอยู่แหม่
แต่งแต่งไปเรื่อยเรื่อยสิมานั่งเล่นนำ
พี่น้องกันเพิ่นว่ากันแต่งหน้าคราวเดียวแล้วผมมันหัวแต่ได้คิวอยู่พี่น้อง
เออ เฮ็ดเร็วเร็วแหน่
โอ้มืออาชีพอีหลีเพิ่น
เขาเฮ็ด ฉันนั่นแต่งใส่ถุงพลาสติกไว้แหม
ห่วย
มาฮอดนี่ก็มาสุบเอาโลดเดะ บ่ได้ยากเดะ
<laughs> โอ้แม่แต่งหน้าแล้วแม่
ทาไปทาไปค่ะ
จักโมงแล้วเฮ้อนาง
หกโมงพอดีเนี่ย
หกโมงพอดีแหม อุ๊ย หกโมงแลงนี่น่ะ
แม่นครับ
อีกเป็นชั่วโมงพู้นน่ะ
หกโมงทุ่มแล้ว
ป๊าดแม่มานั่งพี้ แม่มานั่งเล่นค่ะ เรามานั่งโซกันค่ะ
ออนซอนเครื่องสำอางพระเอกเพิ่น
เนาะ เพิ่นเฮ็ดดีมีฮอดไฟฮอดหยัง
มีแต่เครื่องสำอางกันห้องกันพี่เพิ่นเอาให้เด้อครับเนี่ย
โอ้ เครื่องสำอางพระราชทานเนาะ
แม่นครับ
ของเราคือได้ใส่ถุงขอบแคบ
ก็เป็นแบบนั้นล่ะแม่
อันเครื่องสำอางไผเอาให้ก็บ่
เหรอ
บ่ได้ว่า บ่ บ่ติดใจดอก แต่ว่าแนวใส่นี่แหม
ค่ะ มันคนละอย่างเนาะแม่
บ่พัฒนา
ก็สวยตั่วล่ะแม่ แม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
เพลงหยัง
เพลงหยัง เพลงหยังที่บ่ติดลิขสิทธิ์
เพลงชาติเท่านั้นแหล้ว
โอ๊ย
จั่งซั้น
บ่ เอาเพลงแบบว่าม่วนม่วนแหน่ เอาแบบลำไหมคะ เต้ย อั่น ข้อยอยากฟังเต้ยกาฬสินธุ์น่ะ เวลาเขาเจ้าออกเต้ยเขาเจ้าว่าจั่งใด
จน
ว่าสิถามแม่ไหมให้เลา
มันมันมันสิซ้ำ มันสิซ้ำคำแรก
ว่าสิให้เลาร้องให้ฟังอยู่ เลาคาแต่งหน้าเนาะมื้อวาน
โบ๊ทจะไปเอารองเท้าตอนไหน
เลยบ่มี
หก
พ่อเขาว่า
โอกาส
โมงเลยฮะ
หกโมงหนึ่งทุ่มอะพี่ดอกหกโมงกว่าครับผมแต่งหน้ามาแล้วอยู่
เนาะค่ะ
แล้วยังไงเป็นเวลาไม่เป็นนะทีนี้จะถูกด่านะทีเนี้ย
ผมแต่งหน้ามาแล้วอยู่ครับ
เออแต่งไปแต่งไป อ้าว แม่
มันสิซ้ำคำ ลำเดินกาฬสินธุ์
ซ้ำคำคล้ายคล้ายพุทไธสงบ่ พุทไธสงซ้ำเป็นประโยคเลยเดะ
ก็ จนเหลือเกินว่าในเปิ้นหัวใจ จนเหลือเกินว่าในเปิ้นหัวใจ นี่
อือ ๆ ก็ต่างกันอยู่ แต่ว่าของพุทไธสง อั่นคันเหลียวเห็นหน้า
ยามนั้น ยามนั้น อืม
อืม รำให้ฟังจักกลอนแหน่แม่
ลำบ่จบจักกลอน
เอาสั้นสั้นก็ได้
จนเหลือเกินว่าในเปิ้นหัวใจ จนเหลือเกินว่าในเปิ้นหัวใจ เธออยู่ไหนหัวใจช้ำโศก เหมือนคนละโลก แท้น้องหัวใจ เหมือนกับท่อนลำขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ล
ต่างอยู่ต่างอยู่
จะศัพท์เพลงค่อยศัพท์
ส่วนมากคันเต้ยก็เป็นศัพท์เพลงเนาะ
อืม
ได้ยินเพลงอันนั้น
เอาหยังอีกบัดนี้
ก็สิออกแบบต่างกันเนาะ
จ้า
ก็สิเป็น อั่น
คันลำเดิน
คือจั่งอั่น
ลำเดินขอนแก่นนี่สิเป็นเพลงไทย เป็นผังเพลงไทย
แม่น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  เป็นผังเพลงไทยแล้วก็
ผังพฤกษบปกาสรน่ะเดะ
ค่อย อา บ่แม่นบ่ เขาสิมีผังมาเลยแม่นบ่
เออ
ก็สิเป็นเพลงแล้วก็ค่อยมา โอ๋ยละพี่ชายเอย อิหยังจั่งซี้แม่นบ่คะ
ก็เหมือนกับ อะไรล่ะ
เพราะว่าแต่กี้ตอน
จากถิ่นฐานบ้านนามาบางกอก จากถิ่นฐานบ้านนามาบางกอก
เออ ๆ ๆ ๆ มาบางกอก
สาวบ้านนอกหัวใจบ่ลืมหลง
บ่ลืมลง
คือมันอาจสิได้อารยธรรมจากลิเก
อื
เพลงไทยประมาณ
ม เนาะ ๆ ม่วน
ค่ะ
ม่วนม่วน เต้ย เต้ยขอนแก่นเมื่อกี้ก็มักอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าให้แม่อันนั้นร้องสู่ฟังนี่ล่ะ จากถิ่นฐานบ้านนา ณ บางกอก แล้วบัดทีนี้เลาก็เข้า โอ๊ยละพี่ชายเอย อิหยังจั่งซี้แหมเนาะ
อืม
เป็นแบบว่าเป็นเพลงสลับเต้ยไปจั่งซี้แหมแม่
จ้ะ แล้วมันก็จะมีเพลงสลับ
ม่วนม่วน
ลำเพลินก็มีสลับ
อืมแบบเต้ย
สลับเพลงคือกัน
เพราะว่าแต่กี้มันบ่ได้มีเพลงตลาด บ่ได้มีกลอนเต้ยตลาดเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้มีออกมาเป็นอัลบัมจั่งซี้แหมก็มีแต่กลอน
ครูเพลงก็สิไพ คือครูเพลงอีสานเนี่ย ตามที่ได้อ่านในหนังสือบทหนึ่งเนี่ย มันจะบอกว่า
อืม
สิเจอ สิเจอ คำ คำอิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่า ครูเพลงไทยน่ะจะยก
คำอิหยัง
เหมือนยกความเหนือกว่าตลอด
อื
ครูเพลงอีสานเนี่ย
ม
ก็คือว่าล่ะ มันระดับภูมิภาคกับระดับ
ประเทศ
ประเทศ เผอิญภาษาไทยผัดเป็นภาษากลางของไทย
ค่ะ ๆ ภาษาหลักเนาะ
อา เป็นภาษาหลัก บัดทีนี้ครูเพลงอีสานบางเทื่อก็ ก็คือเพิ่นว่าอีหลี เหมือน เหมือนเพลง
อืม
อันนี้ เอ็น ซี ก็บ่ได้พาดพิงเนาะ พอพอมาฟัง
ค่ะ
เออ มันใช่จริง ๆ มันแยกคำ
ค่ะ
เหมือนกับ อั่น อิหยังล่ะ อ่า อะไรวันนำเที่ยวน่ะ พบรักวันนำเที่ยวอะไรของแม่ศิริพรน่ะ
จากข้อยก็บ่เคยฟัง ค่ะ
เขาพนมรุ้งเคยไปเที่ยวมา อย่างเงี้ย
อื
มันแยกคำ
ม เขาพนมรุ้งไปแต่
เออ มันมันอาจสิทันได้เจริญมั้งตอนนั้น ทันได้มีแบบว่านักวิชาการมาอั่น
เออๆ ๆ ๆค่ะ ๆ ๆ
อ่า มา มาแนะนำซึ่งกันและกัน บ่มีอะเสวนา
ค่ะ
บ่มีเวทีอะเสวนาเรื่องเพลง
ก็คือแบบว่าคันเป็น อืม คันเป็นไทยนี่ก็คือแต่ว่ามันแยกบ่ได้
ค่ะ
มันบ่คือจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่น
เนาะ เขาพนมรุ้ง <chuckles> มันก็บ่คือ
เขาพนมรุ้งเคยไปเที่ยวมา มันแยกคำ
อ๋อ
เออ แต่ว่าเข้าใจอยู่ว่าครูเพลงต้องการเอาคำว่าเขาพนมรุ้งเข้าไปในบทเพลง แต่ว่ามันเอาใส่บ่ถูกหม้อง
ค่ะ ค่ะ มันแบบว่ามันบ่ลงห้องมันเนาะ มันก็เลยต้องแบ่งไว้ซะก่อน
เออ แล้วบางเทื่อการอัดเพลงสมัยแต่กี้ หม้อ คำลำมันบ่คือคำภาษาไทย
ค่ะ
ฮกเป็นฮก บางเทื่อครูคำเกิง
อืม
ทองจันทร์ ครูที่เพิ่น คือความลำอะเนาะ บ่ว่าครูใดก็ช่าง
เนาะ มีหลายหลายเพลงอยู่
บางเทื่ออัดไปแล้วน่ะ คร่อมจังหวะก็มีแต่ก็เอา
ค่ะ เพราะว่าคำ คำมันเกินจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
เออ
ห่าเที่ยเราเว้าไป สมมุติมีแปด ห้องดนตรีมันลงแปดจั่งซี้แหม คำมีสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปจั่งซี้แม่นบ่ เป็นเว้าเร็วเร็วเอาให้มันลงห้อง <chuckles>
เออ เออแต่ก็เอา
ค่ะ
เอาเพราะว่าหยังว่าติ มันเป็นการบรรเลงสดสมัยแต่กี้
เนาะ
อันนี้เอื้อยก็ฟังเพิ่นอาเสวนามาเทื่อหนึ่งเดะ
สามสิบนาทีเด้อ
ค่ะ ๆ ก็สิเว้าไป
สามสิบนาทีหนึ่งทุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
กินข้าวก่อนบ่
ก็
ทันได้หิวดอกเนาะแม่
ที่จริงโบ๊ทเปิดรายการนะ
เจ้าหิวบ่
เราจะปรับเป็นยังไงไหม น้องทันไหมหรือยังไง?
รองเท้ามันยังไม่มีเลยมันเป็นเวลากันยังไงไม่รู้
ไม่ครับเพิ่งรู้หน้างานไงครับ
ฮะ อะไรนะ
เพิ่งรู้หน้างานไงครับตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เพราะพ่อเพิ่นก็ไปธุระของเพิ่นไงครับเดี๋ยวถ้าเพิ่นมาฮอดเร็วผมก็ไปเร็วครับ
เนาะค่ะแม่
อืม
หนูชอบอยู่
ก็แต่ผมก็บ่ใส่ก็ได้ครับบ่ใส่ก็ได้
เพราะแต่กี้แบบ อั่นเพลงอั่น มันก็เกิดขึ้นมาจากที่เราลำแคนน่ะเนาะมันก็บ่ได้มีห้องที่มัน
ถ้าเพิ่นพ้อเพิ่นอยู่ผมก็ไปเลยครับ
แม่น
แบ่งล็อกไว้ ก็คือลำลำไปให้มัน
อืม
เป็น ไป
บางเทื่อ อั่น บางเทื่อควบกล้ำก็บ่ถูก
ค่ะ
อิหยังมาสูอีก
คือจั่งเพลงอิหยังวะ
มาอาเสวนาจะพรรณนา
เพลงอิหยังน้อ
<chuckles>
เพลงเย็นจิต
อืม คือเก่าแท้
พรเทวี
บ่เคยได้ยินจักเที่ย เกิดบ่ทันแม่ หนูเกิดบ่ทัน
คิดฮอดเดอีสาน คิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
คิดฮอดบ่
จากคิดเป็นชิดได้จั่งใด
อื
การ
ม
การออกเสียงบางเทื่อ
คิดฮอดเด้อีสาน
เออ บาง บางเทื่อ อั่น นี่ล่ะ ที่ ที่ครูเพลงภาคกลางมัก มักติติงครูเพลงทางภาคเรา
ค่ะ หนูว่าน่ะเริ่มไลฟ์จักทุ่มครึ่งซะ
ก็แล้วแต่เพิ่น
อีหลี
ว่าทุ่มหนึ่งแล้วบ่แม่นบ่
ก็สิทุ่มแล้วบ่แม่น
อีกจักหน่อยนะครับ
เอ้าฉันคือว่าไปทั่วเถอะ
ล่ะ
อย่าเอาลงเด้อ
เป็นหยัง
อันนี้เว้าถึงความบ่ทันได้ทันสมัย
เออ เว้าแต่ของเก่าแหมที่เราไปฟังเพิ่นมานั่นแหมแม่
เออแต่กี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ใดสู้เพลงอีสาน
ค่ะ
ต่างภูมิภาคฟังเพลงอีสานเบิด สิว่าข้อยหรือเจ้าหรือ คือฟังรู้เรื่องเบิด
ค่ะ
แต่กี้คัน คันมีคำอีสานปนในเนื้อเพลงนี่คือใช้ประกวดไม่ได้
ค่ะ
ถือว่าตก เดี๋ยวนี้มีแต่คนเอาเพลงมนต์แคน เพลง อั่น อิหยังไปประกวด อ้าว อันนี้เว้าแบบแจ้งแจ้งเนาะ แบบว่า เว้าแบบว่า อั่น พาดพิงเลยน่ะแหม
ค่ะ
พาด พาดพิงแบบมีเนื้อหาสาระแบบแยกแยะ อย่าไป drama เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นอีหลีเพราะว่าตอนนี้เพลงอีสานเรามันดัง
เออเราก็เว้าไปตาม แม่นอยู่ค่ะ
เออคันประกวด อบต. จัดประกวด อำเภอจัดประกวด เฮ็ดจั่งใดล่ะแนวงานเลี้ยงฉันก็ฝึกแต่เพลงพวกนี้ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ สมัยแต่กี้คันว่าลูกทุ่งก็คือเป็นลูกทุ่งไทยเนาะ
ลูกทุ่งคือลูกทุ่งจ๋า
แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ว่า มันก็แบ่งแยกอยู่ดอกว่าลูกทุ่งไทยแล้วก็ลูกทุ่งอีสานพร้อมเดะแม่
อืม
ลูกทุ่งหมอลำอีสานอิหยังซี้แหม หมอลำอินดี้อิหยังก็แบ่งเป็นหลายสาขากว่าเก่าอีกเพลงบัดนี้ แนวสไตล์อีสาน อินดี้ อิหยังก็เว้าไป
ค่ะ แต่ก่อนน่ะเพลง ตั้งแต่ลูกทุ่งกับลูกกรุงนั่น
เจ้าเคยคิดอยากเป็นนักร้องบ่แม่
บ่
<chuckles>
<chuckles> เสียงคืออิหยังเขานี่
เนาะ เสียงคือเป็ดแหบถ่านนี่
พาไปใส่ชุดบ่หรือจั่งใด
ป่ะ คันซั้นพี่น้องเอ้า
เดี๋ยวมันสิกดดันน้อง ให้น้องมันแล้วก่อน
ค่ะเอาคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องค่ะ เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันใหม่ทางช่องยูทูบบิ๊กกี้ศรีนานวล
จ้า
ฝากกดซับตะไคร้ใบบักกูดนำเด้อพี่น้องเด้อกดไลก์กดแชร์ด้วยนะคะ
จ้า
คอมเมนต์มานะคะ อันใดดีบ่ดีพี่น้องค่ะ
ฝากงานให้เอื้อยนำแหน่
สิได้ ฝากหยังค่ะ
เอื้อย ให้เอื้อยได้ไปแสดงนำแหน่ เอื้อยเข้ากุคักเดี๋ยวนี้
ไป ไปบ่เซาจักเที่ยแม่ก็ยังไปสอนกุ้งบ่เซาอยู่นั่นเดะ <chuckles>
เออ รับงานแพ็ โอ้ รับงานแพ็กคู่นะคะ
แม่นค่ะ เล่นเข้ากันดีดีพี่น้อง
คันจ้างบิ๊กกี้ผู้เดียวนี่สี่พัน จ้างมีป๋าเอนำนั่น
ก็สี่พันคือเก่า
สี่พันห้า เนาะ
<chuckles> อีหลีติแม่
ป๋าเอนเอาห้าร้อย
เออ ว่าจั่งซั้นว่าเถาะแทนที่สิว่าสี่ร้อยสี่หยัง
ค่ะ
อ้าว พี่น้องค่ะ ค่ะ ๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ